สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราก็มาทำคลิป Q&A ตามที่สัญญากันเอาไว้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปตอบคำถามนั้น วันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวัน ไม่ใช่แค่เป็นวัน Halloween เท่านั้น แต่ยังเป็นวันเกิดของน้องโอลิฟจากเกม Perfect Apocalypse ที่เราได้เล่นเอาไว้ ก็ขอบคุณนะโอลิฟที่ได้เกิดมา สุขสันต์วันเกิดนะเอาละมาเริ่มช่วง Q&A กันนะคะคำถามแรก ทำไมเล่นเกมอินดี้เยอะจังเลย เพราะชอบหรือเปล่า ใช่ค่ะ เราชอบมาตั้งแต่ที่เห็นพี่นิวแล้วก็พี่ไอโตะเล่นแล้ว พอเห็นคลิปของพวกพี่ๆทั้งสอง ก็ทำให้เราเบิกเนตรเรื่องการเล่นเกมเลยว่า เฮ้ยบนโลกใบนี้อ่ะมีเกมสนุกๆมากมายรอเราอยู่นะ ถ้าแต่จมจ่อมกับเกมเดิมๆ จะพลาดความสนุกที่รอเราอยู่ไปอีกเยอะแยะเยอะแยะเลย เพราะงั้นถ้าแต่คิดว่าเกมนี้คือดีที่สุด เราก็คงไม่ได้เล่นเกมไหนๆอีกเลยล่ะค่ะ เราคงจะเอาแต่เล่นเกม Tales of the Abyss หรือไม่ก็เล่นเกม Bomberman เล่นเกม Harvest Moon เล่นเกม Rune Factory เท่านั้นแหละ คงไม่ไปเล่นเกมอื่นแล้ว ต่อไป ผมสงสัยมานานมากๆ และผมจะถามในวันนี้ คำถามคุณ Chiaki เป็นแมงกะพรุนมีพิษหรือเปล่าครับ ปกติก็ไม่ได้มีพิษหรอกนะคะ แต่ว่าถ้าทำให้เราโกรธ หรือเรารู้สึกว่ามันมีอะไรไม่โอเค หรือไม่ใช่ หรือแปลกๆ พิษเราก็แสบสันพอตัวเลยนะ เอ เราคิดไปเองหรือว่า อาจจะแสบจริงก็ได้ละมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ต่อไป คำถาม ทำไมพี่ถึงได้มาทำ YouTube หรอครับ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ มันได้มาจากเราคิดว่าตัวเองอะไร้ค่ามากๆเลย จนเราต้องหาอะไรสักอย่างทำเพื่อให้ตัวเองรู้สึกว่าเนี่ยเราก็มีเรื่องที่ทำได้อยู่นะ เห็นสิ่งที่เราทำอยู่นี่ไหม นี่น่ะ คือหลักฐานว่าเราก็เคยมีชีวิตอยู่ไม่ใช่หรอ เลิกคิดว่าตัวเองน่ะไม่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ได้แล้ว เลิกคิดว่าถ้าตัวเองหายไปได้ก็ดีได้แล้ว ที่ทำอยู่น่ะ ก็มีความสุขไม่ใช่หรอ ที่ทำอยู่เนี่ยก็คือตัวเราเองไม่ใช่หรอ เพราะแบบนั้นทุกๆคลิปที่เราทำก็คือความรู้สึกจริงๆของเรา ทั้งความสุข ความโกรธ ทั้งความเสียใจ ความผิดหวัง ทุกๆอย่าง มันมีหัวใจของเราอัดอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลยค่ะ ต่อไป พี่มีกี่ร่างครับ จริงๆก็มี2ร่างนะ แต่ว่าอีกร่างหนึ่งที่เป็นร่างแมงกะพรุนนี่ ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เพราะว่าร่างนั้นจะใช้แค่ตอนอยากเล่นปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน ซึ่งก็เคยใช้แค่ตอนที่ทำคลิป The Mystery Files of Detective Inaba แค่แป๊บเดียวเท่านั้นอาจจะรู้สึกว่าแค่ครั้งเดียวด้วยซ้ำก็ได้นะ เพราะว่าแค่นึกถึงมันก็อายตัวเองแล้วที่ อ่ะนะ ต่อไปตัวละครที่คุณสร้างเกิดวันแรกที่เท่าไหร่ จำไม่ได้ค่ะ ตอบตรงๆเลยว่าจำไม่ได้ เพราะงั้นเราขอบอกวันเกิดเราแทนแล้วกันนะคะ เพราะยังไงถึงยังไงซะตัวละครตัวนี้ก็คือตัวเราอยู่ดีนั่นแหละ จะให้แซงว่าเป็นคนอื่นก็ไม่ใช่ เราเกิดวันจันทร์ที่ 25 มกราคมค่ะ เอาล่ะ ตอบคำถามหมดแล้ว จากนี้ไปก็ขอฝากตัวด้วยนะคะ ทุกๆคน Trick or Treat จะเลี้ยงหรือจะหลอก หรือจะให้เราหลอกดีคะ เฮ้